Sirichai Fabric สวัสดีค่ะ ไอเดียงานผ้าวันนี้นะคะ ต้าก็จะมาสอนทำชุดเดรสของน้องแมวกันค่ะ จะมีอุปกรณ์และวิธีการทำอย่างไรบ้างนั้น ไปรับชมกันเลยค่ะ อุปกรณ์ในวันนี้นะคะ ต้าจะใช้เป็นผ้าคอตตอนร้อยสำหรับตัวเสื้อค่ะ แล้วก็ผ้าเคปซาตินสำหรับส่วนของกระโปรงนะคะ เข็มหมุด เทปหนามเตย สายวัด กรรไกร ส่วนแพทเทิร์นนะคะ ต้ามีลิงก์ไว้ให้ดาวน์โหลดด้วยนะคะ เพื่อนๆลองไปดาวน์โหลดกันมาได้เลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมวิธีการทำได้เลยค่ะ สำหรับแพทเทิร์นนี้นะคะ จะเหมาะสำหรับน้องแมวที่มีน้ำหนัก 2-3.5 กิโลค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชัวร์ว่าแพทเทิร์นที่ตัดออกมาแล้วที่ต้าทำให้เนี่ยค่ะ น้องแมวที่บ้านจะใส่ได้ไหมก็สามารถนำสายวัดนะคะ ไปวัดตัวน้องแมวก่อนได้ค่ะ ส่วนนี้จะเป็นของส่วนรอบตัวของน้องแมวนะคะ ประมาณ 7 นิ้วค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นรอบคอค่ะ ประมาณถ้ารอบคอถ้าวัดรอบเลยนะคะ ของต้าที่ทำออกมาเนี่ยประมาณ 10 นิ้วค่ะ แต่อันนี้เป็นครึ่งของแพทเทิร์นวัดออกมาก็จะได้ประมาณ 5 นิ้วแบบนี้นะคะ นี่จะเป็นความยาวของเสื้อค่ะ ประมาณ 5 นิ้วค่ะ ให้เพื่อนๆไปวัดขนาดของน้องแมวที่บ้านนะคะ แล้วก็เอามาปรับใช้กับแพทเทิร์นตัวนี้ได้เลยค่ะ เมื่อเราได้ขนาดของแพทเทิร์นที่ต้องการแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะมาตัดผ้ากันค่ะ เริ่มจากพับผ้าด้านผิดเข้าหากันแบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะนำตัวแพทเทิร์นนะคะ ใช้ขอบเนี้ยค่ะ วางลงไปบนขอบเส้นพับได้เลยค่ะ เราก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆใช้เข็มหมุดค่ะ ยึดแพทเทิร์นกับตัวผ้าไว้ด้วยกันเลยค่ะ เมื่อได้แบบนี้นะคะ เราก็นำไปตัดรอบชิ้นงานแบบนี้ได้เลยค่ะ ส่วนของกระโปรงนะคะ เราก็จะใช้ผ้าเคปซาตินค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ พับผ้าเข้าหากันแบบนี้นะคะ แล้วก็วางแพทเทิร์นไปบนนี้เลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นขอบพับนะคะ ก็เพื่อนๆก็วางลงไปแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นค่ะใช้เข็มหมุดค่ะ ยึดไว้ด้วยกันค่ะ พอได้แบบนี้แล้วก็นำไปตัดเหมือนกันค่ะ หลังจากที่นำไปตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ออกมาก็จะได้ชิ้นงานแบบนี้ค่ะ ส่วนของตัวเสื้อนะคะ เราจะใช้ทั้งหมด2ชิ้นค่ะ แบบนี้นะคะ ส่วนของกระโปรงก็ใช้2ชิ้นเหมือนกันค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะนำมาประกอบกันเลยค่ะ ส่วนของซับในนะคะ ต้าจะใช้ด้านผิดค่ะ หงายขึ้นแบบนี้ค่ะ และอีกชิ้นนะคะสำหรับส่วนด้านนอกค่ะ ก็คว่ำด้านถูกทับลงไปเลยค่ะ วางให้ทั้ง2ชิ้นนะคะ เท่ากันแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นค่ะ เราจะนำเข็มหมุดนะคะ มากัดค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ แล้วส่วนนี้นะคะ เราจะเว้นไว้สำหรับกับด้านผ้าค่ะ ต่อมาเป็นส่วนของกระโปรงนะคะ ผ้าด้านในนะคะ ให้หงายด้านผิดขึ้นแบบนี้ค่ะ ส่วนด้านที่ใช้เป็นด้านนอกนะคะ ให้คว่ำลงแบบนี้เลยค่ะ วางให้ทั้งสองชิ้นเท่ากันนะคะ จากนั้นเหมือนเดิมค่ะ เราจะใช้เข็มหมุดนะคะ ในการยึดชิ้นงานทั้งสองชิ้นเอาไว้ด้วยกันค่ะ พอได้แบบนี้นะคะ เราก็จะนำไปเย็บขอบด้านล่างแบบนี้เลยค่ะ หลังจากที่เรานำไปเย็บเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ เราจะมาทำส่วนของตัวเสื้อก่อนนะคะ พอได้ชิ้นงานแบบนี้แล้วเนี่ย เราก็กลับด้านผ้าออกมาได้เลยค่ะ พอกลับผ้าออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ นำไปรีดก่อนนะคะ แล้วค่อยมาทำขั้นตอนต่อไปค่ะ ส่วนของกระโปรงนะคะ จากที่เราเย็บขอบด้านนี้ไว้ใช่ไหมคะ แล้วก็กลับด้านออกมาเลยค่ะ หลังจากกลับด้านผ้าส่วนของกระโปรงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ นำทั้งสองส่วนนะคะ ที่เรากลับด้านผ้าออกมาแล้วค่ะ นำไปรีดก่อนนะคะ แล้วค่อยมาทำขั้นตอนต่อไปค่ะ หลังจากที่นำไปรีดเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ชิ้นงานแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะมาทำส่วนของกระโปรงกันก่อนนะคะ เราจะมาเย็บขอบค่ะ ปิดรอบชิ้นงานแบบนี้เลยค่ะ หลังจากที่นำไปเย็บเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะมาทำจับจีบของส่วนของกระโปรงกันนะคะ เริ่มจากเราจะหากึ่งกลางของกระโปรงค่ะ ให้พับผ้าเข้าหากันแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้ใช้ปากกาค่ะ ขีดลงไปแบบนี้เลยค่ะ เป็นการสร้างจุดมาร์กว่าตรงนี้คือกึ่งกลางของผ้านะคะ หลังจากที่เราทำจุด กึ่งกลางของผ้าเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะมาเริ่มจับจีบกันนะคะ วัด ตรงกลางนะคะ ให้จีบตรงกลางเนี่ย ความกว้างประมาณ 3 เซนค่ะ นี่ค่ะ 3 เซนนะคะ จากนั้นค่ะ วัดเพิ่มไปอีก 2 เซนค่ะ แบบนี้ค่ะ พอวัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาพับค่ะ พับขอบด้านซ้ายค่ะ เข้ามา 1 เซนที่เราวัดเมื่อกี้ค่ะ เห็นเส้นที่เราวัดใช่ไหมคะ ให้เขาชนกันแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ จับจีบให้ดีก่อนค่ะ แล้วก็ใช้เข็มหมุดค่ะ กลัดเข้าไปค่ะ ก็จะได้จีบแรกแบบนี้นะคะ จีบที่2ก็ทำเหมือนกันค่ะ ใช้ที่เราขีดไว้นะคะ ชนกันแบบนี้ค่ะ จับจีบให้ดีค่ะ แล้วก็ใช้เข็มหมุดอีกตัวค่ะ กลัดเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ ก็จะได้จีบแรกแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ เราก็จะทำด้านซ้ายก่อนนะคะ วัดขอบจากตัวพับของรอยพับของจีบที่2นะคะ ออกมาประมาณ2เซนติเมตรค่ะ จับเอาไว้แบบนี้นะคะ แล้วพับ ชายผ้าเข้าด้านในแบบนี้ค่ะ จัดจีบให้ดีแล้วก็ใช้เข็มหมุดค่ะ กลัดเข้าไปค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ไปจนสุดเลยค่ะ ทั้งซ้ายและขวานะคะ เมื่อขึ้นรูปจีบเรียบร้อยแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ เราจะนำตัวกระโปรงนะคะ ไปเย็บทับขอบที่เราได้กัดเข็มหมุดเอาไว้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็มาตัดเก็บขอบส่วนเกินรอบๆของชิ้นงานแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ นำส่วนของกระโปรงกับเสื้อมาประกอบกันได้เลยค่ะ ตัวเสื้อนะคะ เราได้เย็บไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ให้เลาะชาย ตัว ตะเข็บที่เราเย็บเอาไว้นะคะ ออกจนถึงช่วงสายประมาณนี้เลยค่ะ หลังจากที่เราเลาะได้ด้านล่างออกแบบนี้แล้วนะคะ ก็ให้นำตัวกระโปรงที่เราเย็บอะค่ะ สอดกลับไปด้านในแบบนี้เลยค่ะ
No more wasting my time with you. I wish that I could rewind back to the days I can't get back.
จากนั้นนะคะ พับตัวขอบของผ้าค่ะ ลงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็วางทับลงไปบนกระโปรงแบบนี้เลยค่ะ ใช้เข็มหมุดนะคะ ช่วยยึดเอาไว้ค่ะ
Back. Possibly you and me never supposed to be a thing. Costing me, all of me, can't seem to get back. Girl, you used to let that back. It's time to relax. Time to realize it's just a temporary feeling. To the healing. Oh yeah, oh yeah. Back, back to the days I can't get back. Back to the moments that we had. Now I'm left chasing myself. Honestly, don't believe fairy tale
พอได้แบบนี้นะคะ
ending.
เราก็จะนำ ไปเย็บค่ะ
Giving you all of me, can't seem to get back. Possibly you and me never supposed to be a thing. Costing me, all of me, can't seem to get back. No personal reasons. I'm done, got my reasons. I'm packing up my feelings. Ooh, no more wasting my time with you. I wish that I could rewind back, back to the days I can't get back. Back to the moments that we had. Now I'm left chasing myself. Honestly, don't believe fairy tale ending. Giving you all of me, can't seem to get back.
ต่อมานะคะ เราก็จะมาติดเทปหนามเตยกันค่ะ
Possibly you and me
วิธีการติดนะคะต้าก็จะวัดขนาดของผ้าที่เราจะติดเทปหนามเตยนะคะ
never supposed to
วางทับเข้าไปแบบนี้ค่ะ
me, all of me, can't seem to get back.
ชิ้นนี้ต้าวัดลงมาประมาณ2เซนนะคะ
Girl, you used to let
เราจะติดด้านหนามไว้ด้านในนะคะ
that back.
ส่วน ด้านที่เป็นด้านขนเราจะติด ไว้ด้านนี้ค่ะ
Time to relax. Time to realize it's just a temporary feeling.
นำไปเย็บติดได้เลยค่ะ
To the healing. Oh yeah, oh yeah. Back, back to the days I can't get back. Back to the
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ
we had. Now I'm left chasing myself. Honestly, don't believe fairy tale ending, giving you all of me.
ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับเดรสน้องแมวค่ะ
Possibly.
ลองไปทำให้ลูกๆใช้กันดูนะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ กดติดตามช่อง Sirichai Fabric เอาไว้ด้วยนะคะ แล้วต้าจะนำไอเดียงานผ้าที่ทำง่ายๆมาฝากกันอีกค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ